สวัสดีค่ะ พบกับ Bunny พาไป วันนี้นะคะ Bunny จะพามาแวะทานอาหารญี่ปุ่นค่ะ แอบกระซิบก่อนนะคะว่าร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่ค่ะ ร้านนะคะตั้งอยู่ตำบลท่าสะอ้าน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ อ่า ร้านนะคะจะตั้งอยู่ใกล้กับทางขึ้นลงมอเตอร์เวย์นะคะ สำหรับใครที่มาไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ สามารถมาแวะทานอาหารที่นี่ได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเก๋ๆเลยค่ะ ร้านนะคะมีชื่อว่าทัตสึนั่นเองค่ะ ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ ร้านเนี้ยมีหลายสาขานะคะทุกคน แต่ว่าที่นี่นะคะเป็นสาขาที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยค่ะ การตกแต่งในร้านนะคะ ก็จะตกแต่งแบบเรียบง่ายสไตล์เซนค่ะ สำหรับเมนูอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูมากเลยค่ะ ก็คือเราไม่ต้องขับรถไปกินไกลถึงกรุงเทพหรือชลบุรีแล้วนะคะ เพราะว่ารสชาติอาหารเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันเลยค่ะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมรอบๆกันค่ะ เห็นว่ามีสวนที่กว้างและร่มรื่นมากนะคะทุกคน แล้วก็มีโซนหลายโซนมากให้อาหารปลานก แล้วก็มีหงส์มีอะไรให้ดูเต็มเลย สำหรับวันนี้ Bunny ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ